ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ ก็ถึงจะต้องปรารภกันเรื่องอากาสานัญจายตนะต่อไปสักนิดหนึ่ง ในเมื่อเพิกผ้ากสิณไปแล้วอาจิตจับอากาศเป็นสำคัญ แล้วก็ให้จิตของท่านนั้นทรงอยู่ในฌานสี่ตลอดเวลา มีความรู้สึกว่าความต้องการของร่างกายไม่มี ร่างกายร่างกายเรา แต่ร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่มี ร่างกายของสัตว์ก็ไม่มี ธาตุทั้งหมดในโลกนี้ก็ไม่มีเห็นมันเป็นสภาพเหมือนอากาศไปหมด เราไม่มีความสนใจในร่างกายของเราเอง ไม่สนใจในร่างกายของบุคคลอื่นไม่สนใจในวัตถุธาตุอย่างอื่น ไม่สนใจในร่างกายของเทวดาไม่สนใจในร่างกายของพรหม ให้จิตทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้มีความรู้สึกว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายอย่างนี้ต่อไปจะไม่มีสำหรับเราเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่แนะนำมาอย่างนี้โปรดทราบว่าบวกวิปัสสนาด้วย เพื่อผลของบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อจิตเข้าถึงระดับแล้วก็เลยจับเอาไปเลยทีเดียว ดีไม่ดีก็หลุดไป ฌานก็กลายเป็นฌานโลกุตระไป เมื่อกำลังใจจับอยู่ในอากาศมีความรู้สึกเป็นปกติ เห็นว่าสภาพว่างจากกายมีอยู่ ไม่สนใจในร่างกายของเราเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่สนใจในร่างกายของเราเป็นสำคัญแล้วร่างกายคนอื่นวัตถุธาตุอย่างอื่นก็ไม่มีความหมาย ในเมื่อจิตมันทรงตัวเป็นอารมณ์ของฌานสี่ต้องให้คล่องจริงๆถ้ายังมีอารมณ์ติดอยู่ในรูปอยู่บ้างจงอย่าคิดว่านั่นเราเข้าถึงอากาสานัญจายตนะแล้ว เห็นคนเลยเห็นสัตว์เห็นวัตถุ ก็คิดว่าพวกนี้ไม่ช้าก็หมด ไม่ได้มีอะไรเหลือ จิตไม่จับในร่างกายอารมณ์มีความเป็นสุขอยู่ในเรื่องด้านของอากาศเป็นสำคัญ นี่จัดเป็นอรูปฌานที่หนึ่งคืออากาสานัญจายตนะไม่ต้องอธิบายมากเพราะผู้ทรงฌานแล้ว ทรงตั้งตอนนี้มาถึงคุยกันมากๆก็ไร้ประโยชน์ มันไม่มีอะไรเป็นสำคัญไม่ต้องสอนกันเพราะเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้ก็หมายความเป็นผู้ใหญ่ในการทรงฌาน ต่อไปเมื่อชำนาญในอากาสานัญจายตนะแล้ว เราจะปฏิบัติในรูปฌานที่สองคืออากินจัญญายตนะ ก็จับภาพกสิณทรงตัวขึ้น เมื่อจับภาพกสิณทรงตัวอย่าลืมนะทุกครั้งต้องจับภาพกสิณให้ทรงตัวไว้เพื่อเป็นการรักษากำลังใจเดิม จิตทรงอยู่ในฌานสี่ตลอดเวลา แล้วเพิ่มภาพกสิณทิ้งไป พิจารณาดูในโลกนี้ทั้งหมดว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลย อากินจัญญายตนะขอตอบขอแปลว่าไม่มีอะไรเหลือ ในโลกนี้ไม่มีอะไรมีไม่มีความรู้สึกแห่งการสัมผัส เมื่อเราจะไปสัมผัสอะไรก็มีความสัมผัสว่ามันไม่มีอะไรจะเหลือนี่มันพังหมด มันสลายตัวหมดเพราะไม่ได้สลายตัวหมดไอ้ความปรารถนาไม่สมหวังมันที่คนที่เกาะอยู่มันจะเป็นทุกข์ เราไม่ขอจะมีรูปอะไรๆทั้งหมดต่อไป สร้างกำลังใจตอนนี้ให้ชิน ให้มีอารมณ์ทรงตัวได้ทุกเวลา ต่อไปเมื่ออาการอย่างนี้ชินแล้วก็ไป ขอโทษข้อที่สองเมื่อกี้ควรจะเป็นวิญญาณยตนะฌานเอาละไม่เป็นไร เอากินยัญญายตนะฌานก็ได้ แต่ว่าข้อที่สองควรจะเป็นวิญญาณยตนะฌานเพราะการพูดนี่ไม่ได้เอาแบบมากลางมันอาจจะเผลอไปบ้าง คำว่าเผลอข้อนี้อาตมาก็รับรองแล้วนี่ว่าอาตมาไม่ใช่พระอรหันต์ แต่พระอรหันต์ที่ท่านไม่เผลอจริงๆก็คือเรื่องของขันธ์ห้า อย่างอื่นก็เผลอเหมือนกัน อย่าคิดว่าพระอรหันต์ไม่เผลอซะเลยท่านที่ไม่เผลอเลยมีองค์เดียวคือพระพุทธเจ้า แต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าอาตมายกตัวเองเป็นพระอรหันต์ เพราะความว่าเป็นที่เพราะที่ตนเองไม่ใช่พระอรหันต์มันจึงชอบเผลอ แล้วจะไปบอกว่าท่านแกล้งบอกว่าท่านเผลอไม่ใช่งั้นมันเผลอจริงๆพูดกันตรงไปตรงมา ท่านเอาต่อไปตอนนี้เราก็มาจับวิญญาณ สลับกันไปนิดมันก็เหมือนกัน ก่อนที่จะจับวิญญาณคือความรู้สึก วิญญาณตัวนี้เขาถือเอาตัวความรู้สึกเป็นสำคัญ จับภาพกสิณให้มันทรงตัวเสียก่อน กสิณนี่ความจริงก็ไม่มีอะไรยากตอนนี้เราคล่องซะจนเกินที่จะคล่องแล้ว นึกภาพจับภาพกสิณได้ทรงตัว เมื่อภาพกสิณทรงตัวแล้วเราทำยังไงต่อไป ตอนนี้เราก็จับเอาวิญญาณจับเอาความรู้สึก ว่าเจ้าความรู้สึกนี่มันไม่มีความหมาย ที่เรามีความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจก็เจ้าความรู้สึกนี่เป็นสำคัญ เพราะมันชอบรับสัมผัสอากาศมาอากาศเย็นมากมันก็หนาวมันรู้สึกหนาวหนาวมันก็เป็นทุกข์ อากาศร้อนมากมันก็หนาวหนาวมันก็เป็นทุกข์ อาหารว่างไปไอ้เจ้าความรู้สึกนี่มันก็รู้สึกหิวมันก็ทุกข์ มันถ้าใช้เดินมากเกินไปไอ้เจ้าความรู้สึกมันก็มีความรู้สึกว่าเมื่อย ว่าปวด นั่งมากเกินไปก็ปวดก็เมื่อยนอนมากเกินไปก็ไม่ดี การรับสัมผัสจากเสียงจากชาวบ้านทำไมกระทบกระทั่งโสตประสาท ที่เป็นระดับไม่พอใจมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ รวมความมาวิญญาณนี้ไม่มีความหมาย เราไม่ต้องวิญญาณคือความรู้สึกจากสภาวะของขันธ์ห้าต่อไป ขอดับวิญญาณเสียให้หมด ทำตนเหมือนคนไม่มีความรู้สึกอะไร ตอนนี้ก็ของไม่ยาก <coughs> ทำเหมือนไม่มีความรู้สึกมาเสียหมดทำเป็นคนชาเย็นเป็นธรรมดาธรรมดา มันชามันเย็น มันชามันเย็นตอนไหน หมายความว่าอะไรจะมาก็ช่างหนาวมาก็ช่างร้อนมาก็ช่าง ไม่สนใจกับความหนาวความร้อนทั้งหมด ความจริงนี่มันก็ไม่ยาก เพราะอารมณ์จิตที่ทรงฌานสี่แต่อย่าลืมนะฌานตัวนี้กำลังยังมีความหนักอยู่จิตใจมันมัดแน่นทรงตัว ที่พูดอย่างนี้ก็ไว้เปรียบเทียบในขณะที่จิตเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า นี่ในว่าถึงเรื่องวิญญาณจะมีอาการชินแล้วก็มาว่าตัวสุดท้าย อย่าลืมนะว่าข้อที่สองข้อที่สามมันสลับกันอยู่นิด ความจริงก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ถ้าจับฌานสี่ในกสิณได้ทรงตัวแล้วก็มาว่ากันตัวสุดท้ายเลยก็ยังได้ โตแล้วเรียนลัดง่ายๆเป็นของไม่ยาก เพราะฌานสี่มันเป็นเครื่องมือสำหรับเรา คล้ายกับมือเรากับเท้าที่มันติดอยู่กับตัว เราจะเดินไปทางไหนได้ทำงานอะไรก็ใช้ได้ตลอดเวลา นี่ต้องทำฌานสี่ในอารมณ์จิตของท่านให้มันเหมือนกับมือกับเท้าของเราที่มันทรงตัวอยู่ มาในตอนที่สี่ก็ว่าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ นี่ถ้าเป็นกำลังใจของอาตมานะ อารมณ์ที่เราน่าจะจับจริงๆมันมีอยู่สองอารมณ์เท่านั้น คืออากิญจัญญายตนะเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ กับเนวสัญญานาสัญญายตนะมีสัญญาทำเหมือนคนไม่มีสัญญา แต่ว่าตามแบบท่านแปลมีจะว่าคนที่มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ อย่างนี้เข้าใจยาก เพราะนั่นมันเป็นสายการปริยัติไม่ใช่ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติจริงๆก็ต้องทำตนเหมือนว่ามีสัญญาสัญญาแปลว่าความจำ ทำเป็นคนมันว่าคนไม่มีสัญญาคือไม่มีความจำ ทำไม่รู้ไม่ชี้มันได้ส่งเดช ตัวอย่างมีอยู่คนหนึ่งตายไปซะแล้ว เหมือนหลวงพ่อกบไว้เขาสาริกา หลวงพ่อกบไว้เขาสาริกานี่เคยไปนอนคุยอยู่กับท่านประมาณสามคืน แต่คนอื่นที่ไปนะ่ะท่านทำไปไม่รู้ไม่ชี้ ลูกศิษย์ลูกหาจะมาจากกันจากทางไหนทางไหนก็ตามท่านก็เฉยๆออกมาจากห้องแล้วก็จับข้องตีมง ทองหนึ่ง ทองหนึ่งมงก็ทองหนึ่งตีสามทีทองหนึ่งสามครั้ง แล้วดื่มน้ำนองน้ำร้อนกลับไปนอนใครไปใครมาไม่เห็นออกมาคุย แต่เวลาที่ท่านจะคุยกันกับลูกศิษย์ลูกหามีเวลาไหนบ้างอาตมาไม่ทราบ เพราะไปอยู่กับท่านเพียงสามวัน แต่ท่านก็มีความปราณีเป็นพิเศษ คุยด้วยคุยกันในเรื่องการปฏิบัติในอรูปฌาน ท่านผู้นี้มีความ มีความชำนาญในอรูปฌานเป็นพิเศษ สำหรับที่อาตมาเห็น แต่ว่าท่านที่ดีอย่างนี้ใครปฏิบัติได้ก็ดีเหมือนกันชำนาญเหมือนกัน ท่านปรารภบอกว่าไอ้ร่างกายนี่มันไม่ดี ได้ความรู้สึกของเราก็เหมือนกัน ทำเป็นจำโน่นจำนี่เป็นเราเป็นของเรานั่นพี่เรานี่หนอน้องเรา นี่เพื่อนเรา นี่ทรัพย์สินของเรานี่ลูกศิษย์ของเรานี่ร่างกายของเรามันไม่ได้ความ มันเป็นอารมณ์ของความทุกข์ทำใจสบายๆเสียดีกว่า ใครจะไปจะมายังไงก็ช่างมาถึงวาระ ที่เราจะสงเคราะห์เขา เห็นว่าควรแก่การสงเคราะห์เราก็ไปสงเคราะห์ เราไม่เห็นแก่การไม่เห็นว่าเราไม่ควรจะสงเคราะห์เราก็ไม่สงเคราะห์ แล้วใครเขาจะปฏิบัติกันอย่างนั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องของเรื่องของเขาเราจะไปยุ่งอะไรกับเขา มันชั่วมันดีมันอยู่ที่เขาท่านทำใจวางเฉย เพราะอะไรเพราะจิตที่อยู่ในฌานสี่ก็บอกแล้วนี่มันบอกมีเอกคตากับอุเบกขามันก็วางเฉย ในเมื่อมาจับเนวสัญญานาสัญญายตนะมีความรู้มีความรู้สึกคือมีความจำทำเหมือนว่าคนไม่มีความจำอารมณ์มันวางเฉยคือทรงฌานสี่ตลอดเวลา ไม่สนใจกับรูปไม่สนใจกับเสียงไม่สนใจกับกลิ่นไม่สนใจกับลิ้น ไม่สนใจกับรส ไม่สนใจกับสัมผัส ไม่สนใจกับอารมณ์ใดๆของชาวโลกีวิสัย ทำใจสบายทำอารมณ์จิตให้ว่างจากการสัมผัสทั้งหมด ตั้งอยู่ในเอกคตาและอุเบกขาเป็นปกติ จนมีอารมณ์ชินในอากาศจะหนาวมีผ้าห่มก็ห่มไม่มีผ้าห่มก็ช่างเพราะอะไร เพราะจิตไม่รับสัมผัสทางกายมันจะหนาวได้ยังไง มันจะร้อนได้ยังไง มันจะปวดจะเมื่อยได้ยังไง แต่ว่าเรื่องของขันธ์ห้า ที่มันจะมีการทรงตัวอยู่เมื่อเวลาที่อาหารมันพร่องรู้ว่าพร่อง ก็เติมให้มันไปเพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาทางกายมันที่มันจะไม่มากเกินไป เรื่องของทุกขเวทนาทางกายมันมีตลอดเวลา แต่ว่าถ้าไม่ทำให้มันอย่างนั้นการเวลามันยังไม่ถึงเวลาที่จะตายมันก็ลำบาก ก็ให้มันถือว่าทำตามหน้าที่เท่านั้น เป็นอนุว่าสำหรับสมาบัติแปด คือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้เป็นของไม่ยาก มันก็ยากอยู่ในตอนต้นเท่านั้นในตอนต้นที่ว่ากันมันหนัก ก็เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความเข้าใจว่าการศึกษาธรรมะ ฟังแล้วต้องจำจำแล้วต้องนำไปปฏิบัติให้ได้ ไม่ใช่มาตั้งแง่สงสัยบางคนก็สงสัยโน่นสงสัยนี่พูดวันไม่ได้เรื่อง แสดงว่าไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างนี้พูดไปด้วยมันก็รำคาญ ที่รำคาญนั้นไม่ใช่อะไรเพราะเห็นว่าคนเนี่ยคนประเภทนั้นมันเป็นชั้นปทะปรมะ การเขาสั่งเขาสอนเขาแนะเขานำ หนังสือมีมีดูไม่ดู คัดเศษเครื่องบันทึกเสียงมีฟังไม่ฟัง เขาสอนแล้วไม่จำ บางทีกำลังพูดอยู่ขณะนั้นดันถามความสงสัยขึ้นมาสงสัยในคำในวาจาที่พูดไปแล้ว ก็เป็นอันว่าคนประเภทนี้เขาเรียกว่าปทะปรมะเอาดีอะไรไม่ได้ แต่ขืนไปสนใจกับคนพวกนี้ก็เสียดายเวลาของคนคนที่เขาจะดี มันทำลายเวลาของเขา นี่เมื่อจบอรูปฌานแล้วท่านพอใจในอรูปฌาน เวลาที่จะตายท่านเข้าอรูปฌานตายท่านก็เป็นอรูปพรหมเป็นผู้ฉิบหายจากความดี นี่ในเมื่อได้รูปฌานสี่แล้วรูปฌานสี่เราก็ได้ อรูปฌานสี่เราก็ได้ อรูปฌานสี่นี่เราฟังไปจริงๆมันเหมือนวิปัสสนาญาณไหม เหมือนกันจริงๆเพราะทิ้งรูปกายการทิ้งรูปกายนี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าถึงนิพพาน คือคนที่จะถึงนิพพานก็ตัดสกายทิฏฐิตัวเดียว เมื่อได้รูปฌานแล้วต้องการจะเจริญวิปัสสนาญาณง่ายมาก เพราะว่าอารมณ์ของรูปฌานนี้ตัดขันธ์ห้าอยู่แล้ว ไม่สนใจกับรูปของคนไม่สนใจกับรูปของสัตว์ไม่สนใจกับรูปของเทวดาไม่สนใจกับรูปของพรหม เป็นอันว่าตัวนี้น่าจะถึงนิพพานแต่ก็ยังไม่ถึง เพราะว่ายังมีอวิชชาอยู่บ้าง มีความต้องการอยู่แต่เพียงว่าเราไม่ต้องการรูปกาย เพื่อหนีความทุกข์จากการสัมผัสเท่านั้น จิตใจไม่ได้ทอดทิ้งไปจริงๆตอนนี้ก็หวนมาจับ จับอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเอาตัวไหนล่ะ เอาตัวอริยสัจมันก็มีอยู่แล้วนี่ หรือว่าจะเอาตัวไหนเอาตัวขันธ์ห้านี่ก็มีอยู่แล้ว มีเสียทุกอย่าง นี่ก็มาไล่เบี้ยอารมณ์ละเอียดเพราะว่าอารมณ์ยังหยาบอยู่ เมื่อไล่เบี้ยที่เรียกว่าเราไม่ต้องการในรูป เราตัดความสัมผัสความรู้สึกในรูป เพราะเราไม่ต้องการมีรูปเพราะรูปมันเป็นทุกข์ ทุกข์ต่างๆที่จะพึงมีขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญนี่ก็เป็น เป็นตัวอริยสัจชัด คือท่านเล่นอริยสัจในขั้นในทุกข์ ลืมหาสมุทัย นี่เราก็หาสมุทัยไปเลยว่าทุกข์มันมาจากไหน ทุกข์มาจากความอยาก อยากอะไร อยากเกิดอยากแก่อยากเจ็บอยากตายอยากรักอยากโลภอยากโกรธอยากหลง และยังมีการอยากในรับในการรับสัมผัส อันนี้จัดว่าเป็นตัณหา แต่ว่าสำหรับอรูปฌานนี้ยังมีความอยากอยู่นิดหนึ่ง อยากไม่มีรูปเฉยๆแต่ไม่อยากตัด แต่ความนี้อย่างนี้จะเรียกว่าตัณหามันก็ไม่ชัด เราต้องเรียกว่าเป็นธรรมฉันทะมีความพอใจในธรรม แต่ว่าเป็นธรรมที่มีระดับไม่สูงสุดไม่สูงสุด เราก็มาจับรูปฌานและรูปฌานให้ทรงตัว มาจิตมีความสงบสงัดในความต้องการของรูปแล้วรูปก็คลายอารมณ์จิตมาถึงอุปจารสมาธิเพื่อเป็นอารมณ์คิด คิดว่าสังโยชน์สิบประการ ที่องค์สมเด็จพระยิตมารทรงแนะนำ ว่าเป็นทางของพระนิพพานมีอะไรบ้าง หนึ่งสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา จริงไหมจริง มันมีธาตุสี่ประชุมประชุมกันไว้รวมตัวกันแล้วมีวิญญาณธาตุและอากาศธาตุ เข้ามาผสม เป็นกายเกิดความรู้สึกมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ถ้าเรายังมีความผูกพันอารมณ์ของกิเลสส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ มันก็ต้องกลับมาเกิดถึงแม้เป็นอรูปภพมาหมดจากบุญวาสนาบารมีกำลังของฌานก็กลับมาเกิดใหม่ นี่เราไม่เอาขั้นอรูปภพนี้ยังไม่สูงสุดเกินไปเราต้องการพระนิพพาน ทำความรู้สึกในขันธ์ห้าประการให้สิ้นทำลายความรู้สึกในความผูกพันให้หมด นี่เพื่อความทรงตัวของอารมณ์นี้ เราก็พิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ที่สอนมามีประโยชน์อะไรบ้าง ผิดไหมเป็นปัจจัยความสุขและเป็นปัจจัยของความทุกข์ เมื่ออารมณ์เข้ามาถึงฌานสี่ก็สามารถจะใช้จิตค้นคว้าได้ แล้วก็หาเหตุผลตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรได้ง่ายเพราะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่มากด้วยฌานแปดนี่ผู้ใหญ่มากด้วยซึ่งสมาบัติแปด ตอนนี้ก็มาคำโดยความดีจุดหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเราจะหลีกพ้นจากการเกิดจริงๆไม่มีขันธ์ห้าต่อไปอันดับสำคัญต้องเอาใจไปจับศีลไว้ให้บริสุทธิ์ เราก็คุมศีลไว้ด้วยอำนาจของฌานสี่จัดเป็นศีลานุสติกรรมฐาน ไม่ยาก แล้วต่อไปองค์สมเด็จพระพิชิตมารกล่าวว่าจงตัดกามฉันทะเสียสิ้นแต่ความจริงตอนนี้กามฉันทะมันก็ไม่มีแต่ว่ามีในฐานะผู้ทรงฌาน แล้วก็เอากำลังของฌานเข้าไปจับสกายทิฏฐิ กายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน หันเข้าไปเล่นตัวนั้นบวกกับสกายทิฏฐิหรือว่ารูปฌานที่เราไม่ต้องการในกาย กลับมาหวนคิดว่าเจ้านี่มันเป็นภัยร้ายคือเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ท่านกล่าวว่ามันจะต้องแตกสลายตัวไปในสุด และก็จะต้องมีการเน่าการเหม็น มันมีความเน่าความเหม็นมันมีโสโครกเป็นของธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นที่น่ารักเรารักเปลือกแต่เราก็ไม่ได้ดูเนื้อ ภายในร่างกายทั้งหมดเต็มด้วยความโสโครกสกปรกโสมมไม่มีอะไรเป็นของดี จนกระทั่งอารมณ์จิตของเรานี้มีความสะอิดสะเอียนเกลียดความรู้สึกในกายเสียทั้งหมด ไม่ว่ากายหรือวัตถุธาตุใดๆก็ตามเห็นมันเป็นความสกปรกจนกระทั่งมีอาการเกลียด ไม่ใช่เบื่อเฉยๆเกลียดเกลียดจริงๆเห็นก็แล้วนึกสะเอกเสียเอียน เหมือนกับเราเห็นถุงที่เขาห่ออุจจาระปัสสาวะมา ต่อไป เราก็มาจับอารมณ์ที่เป็นปัจจัยของความโกรธ ว่าความโกรธนี่มันมีเนื่องมาจากเรามีอารมณ์ยังติดอยู่ในวาจาและจริยาของบุคคลอื่น ถ้าเราจะไปแก้คนอื่นมันก็แก้ยากแก้ที่อารมณ์ของจิต ใช้เพื่อทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ในด้าน พรหมวิหารสี่ ก็เป็นของไม่ยากอีกเพราะจิตเป็นเป็นฌานสี่อยู่แล้วและแปลรูปฌานอยู่ด้วย เราจะไปโกรธไปเกลียดอะไรกับใครของเขาเพราะคนพวกนี้ไม่ช้ามันก็ตายหมดจะสลายหมดเพราะเราไม่ต้องการในว่าสัญญานาสัญญายตนะ มีความจำทำเหมือนคนไม่มีความจำก็ไม่ผูกพันในเสียงดีเสียงชั่วอยู่แล้วก็เป็นของง่าย ง่ายนิดเดียว แต่รูปฌานก็ดีรูปฌานก็ดีที่เราติดอยู่เวลานี้เราคิดว่ารูปฌานเป็นของดีแต่ความจริงรูปฌานและรูปฌาน ยังมีปัจจัยที่ต้องทำให้เราเกิดใหม่เราละมันเสีย ละความติดไม่ใช่ละความยึด รูปฌานและอรูปฌานเรายังยึดไว้เป็นกำลังต่อไปแต่ไม่ติดใจว่าดีแค่นี้เราต้องการความดีต่อไป ต่อไปมานะความถือตัวถือตนว่าเวลานี้เราวางภาระเสียได้แล้วในฌานต่างๆอาศัยในวจสัญญานาสัญญายตนะเป็นสำคัญ อารมณ์อย่างนี้ไม่มีกับเราถือว่าเรื่องธรรมดาของคนใครจะดีจะชั่วนั้นไม่มีการถือตัวถือตนจะเอาหาใครว่าดีว่าชั่วกันไม่มี ไม่สนใจมันซะเลย ใครมายังไงก็รับไปตามนั้น เขามาเงียบแล้วก็รับเงียบ เขามารื่นเริงแล้วก็รับรื่นเริงมันก็หมดเรื่องกัน ไม่มีอะไรหนัก ตอนนี้มา อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านที่คิดว่าการจะทรงตัวอยู่แค่รูปพรหมเป็นของดี ถ้าไม่เอาตัดอารมณ์นี้มุ่งพระนิพพานโดยตรง จิตจับพระนิพพานโดยตรงคือใช้อุปสมานุสติเป็นพื้นฐาน แป๊บเดียวพระจิตทรงฌานสี่อยู่แล้วมันก็เป็นฌานสี่ มาตอนท้ายนี้ตัดความพอใจเสียทั้งหมด ในอันที่จะปรากฏว่าจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาแล้วผมไม่ต้องการวางอารมณ์เฉยเข้าไว้ มีใจจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ไม่ห่วงใยในขันธ์ห้า ไม่มีการกระทบกระทั่งไม่มีการสะเทือนอะไรใดๆทั้งหมด ใช้อารมณ์นี้ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคต โดยท่านใช้เนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นพื้นฐาน เข้ามาจับสังโยชน์สิบประการ จะใช้เวลานานสักเท่าไหร่ ก็ขอกล่าวว่าไม่เกินเจ็ดวันก็เป็นพระอรหันต์ ทีนี้ถ้าจิตใจเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าอารมณ์หนักของจิตจะถอยไปจะมีอารมณ์เบามีอารมณ์โปร่ง พออารมณ์จิตเข้าถึง พระอนาคามีผล เวลานั้นปฏิสัมภิทาญาณก็ปรากฏ หลังจากนั้นไปปฏิสัมภิทาญาณก็ทรงตัวจนกว่าจะถึงอรหัตผลก็ไม่คลายตัวไป ฌานตอนนี้จะทำยังไงยังไงมันก็ไม่เสื่อมอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาก็หมด แล้วก็เรื่องก็จบพอดีขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้หวังดีในการเจริญสมณธรรมในด้านนี้จงทั่วกันสวัสดี